3กันนะ ข้อ 3 เป็นเรื่องของตรรกศาสตร์นะไม่มีอะไรเลย แค่แทนใครจำตารางค่าความจริงของแต่ละตัวเชื่อมได้นะทั้ง4ตัวเชื่อมนั่นน่ะจำได้ทุกอย่างจบแล้วข้อนี้แทนเข้าไปแล้วก็หาคำตอบออกมาแค่นั้นเองนะพี่จะทวนให้โดยคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้ทวนละเอียดทวนโดยคร่าวๆถ้าใครยังไม่ได้ต้องกลับไปเก็บเนื้อหาก่อนนะ ถ้า ใครพอได้แล้วจริงๆข้อนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยถ้าไม่สะดุดล้มเองหรือทำผิดไปเองหรืองงไปเองนะตัวนี้ข้อนี้ไม่ยากนะมาดูเราทำยังไงเราก็ไปดูต้องนึกถึงตารางค่าความจริงของแต่ละตัวเชื่อมอะนึกถึงค่าความจริงของแต่ละตัวเชื่อมออกมาก่อนนะ พี่เอาโดยสรุปเลยตัวเชื่อมจะมีตัวเชื่อมและ อันนี้ทวนให้แบบคร่าวๆจริงๆนะและแล้วก็มีตัวเชื่อมหรือจะเป็นตัวนี้ นะแล้วก็มีถ้าแล้ว จริงๆมันต้องจุดๆๆแล้ว แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือก็ต่อเมื่อ ถ้าแล้วจะเป็นลูกศรทางเดียวถ้าก็ต่อเมื่อจะเป็นลูกศรทั้งหมด2ทาง นะ มันก็จะมีแบบจริงและจริงใช่ไหมจริงและเท็จเท็จและจริงเท็จและเท็จนะพี่สรุปที่มันเป็นกรณีเดียวของมันก็พอนะก็คือ มี T และกับ T นะถึงจะเป็น T ใช่ไหมที่เหลือทั้งหมดอะที่เหลือทั้งหมดเท็จหมดเลย ใช่ป่ะมันจะมีกรณี3กรณีที่เหลือนะพี่ไม่มานั่งไล่ทุกกรณีแล้วนะอ่ะที่เหลือจะเป็นเท็จหมดเลยส่วนหรือจะมีเท็จแค่กรณีเดียวคือ F หรือกับ F ที่มันจะเป็นเท็จ ใช่ไหมที่เหลือ เป็นจริงหมดเลยที่เหลืออีก3กรณีจริงหมดเลยนะที่เหลืออีก3กรณีจริงหมดเลยถ้าแล้วมีกรณีเดียวที่เป็นเท็จก็คือถ้าจริงแล้วเท็จ นะถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยจะสมมูลกับเท็จ นะที่เหลือน่ะที่เหลืออีก3กรณีอ่ะนะข้างบนเนี่ยจะเป็นจริงแล้วอีก2กรณีข้างล่างก็จะเป็นจริงเหมือนกันนะที่เหลืออีก3กรณีของถ้าแล้วก็เป็นจริงเหมือนกันดังนั้นในทั้ง3ตัวเนี้ยเราจะจำที่มันเป็นกรณีเดียวของมันพอแล้วถูกไหมไอ้ที่เหลือมันก็ต้องตรงกันข้ามนั่นแหละใช่ไหมคือนอกเหนือจากเขียวๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นกรณีตรงกันข้ามมันนะนอกเหนือถ้ามันไม่ใช่สีเขียวเนี่ยอย่างของแร่ถ้ามันไม่ใช่กรณีที่เป็นจริงกับจริงอ่ะมันก็ต้องเท็จทั้งหมดถูกปะถ้ากรณีที่มันเป็นของหรือนะถ้ามันไม่ใช่ F กับ F เนี่ย แล้วเป็น F ที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรที่เหลือก็ต้องเป็นจริงทั้งหมดเราจะจำแค่นี้พอถูกปะถ้าแล้วเป็น TF เนี่ยนะเป็น T แล้ว F เนี่ยมันจะไปลง F นะมันจะไปเป็นเท็จที่เหลือนอกเหนือจากนี้นี่นอกเหนือจากที่พูดถึงมันเป็นจริงทั้งหมดเลยโอเคไหมส่วนก็ต่อเมื่อนี่ง่ายเลยนะก็ต่อเมื่อนี่เราจำว่าอะไรเหมือนกันเหมือนกันจริงถูกปะ เหมือน กัน ก็คือจริงเลยนะถ้าต่างกันก็คือเท็จเลย คำว่าเหมือนกันก็คือเป็น TT อ่ะใช่ปะ เป็น TT มันก็จะเป็นแบบ T ก็ต่อเมื่อ T นะ F ก็ต่อเมื่อ F อย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเหมือนกัน ใช่ไหมพวกนี้จะสมมูลกับอะไรสมมูลกับจริงนะถ้าไม่เหมือนกันก็แปลว่าอะไรไม่เหมือนกันก็แปลว่ามีตัวหนึ่งเป็น F ตัวนี้เป็น F ตัวนี้เป็น T อย่างเงี้ยตัวนี้จะสมมูลกับอะไรตัวนี้จะสมมูลกับ F อันนี้ทวนอย่างลวกๆและเร็วนะเอาเป็นว่าตามนี้นะคอนเซ็ปต์มันตามนี้สำหรับเผื่อใครที่ จำไม่ได้นะอันนี้พี่ทวนให้อย่างรวดเร็ว อ่ะเพราะฉะนั้นเรามีความรู้มากพอละที่จะกลับไปทำตัวนี้ได้นะเมื่อกี้ใครยังไม่แม่นกลับไปทวนเนื้อหาก่อนนะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ3มาดู ข้อ3เขาบอกว่า ให้ PQR เป็นประพจน์นะโดยที่ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงแปลว่า2ตัวนี้จริงละ เขากำหนดมาและ R มีค่าความจริงเป็นเท็จตัวนี้เท็จเลย ประพจน์ใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จเราก็แค่เอาพวกนี้ยัดเข้าไปในแต่ละ choice แค่นั้นเองนะน้องมีหน้าที่ยัดพวกนี้เข้าไปในแต่ละ choice แล้วดูตามเงื่อนไขเมื่อกี้ที่บอกเลย เพราะฉะนั้น Q กับ R เป็นอะไรนะ Q กับ R เป็น Q เป็นจริง R เป็นเท็จถูกไหม Q เป็นจริง R เป็นเท็จใช่ไหม P เป็นจริงนี่ไง เวลาคิดในวงเล็บก่อนนะถูกไหมคิดในวงเล็บก่อนนะ T หรือกับ F ได้อะไร T หรือกับ F ตัวนี้ได้ T ถูกไหม ใช่ไหมดังนั้น มันรวมกันแล้วไปรวมกับตัวหน้าไปรวมกับที่เหลือตัวหน้าก็จะได้เป็นอะไรจริงแล้วจริงถูกปะถ้าจริงแล้วจริงถ้าจริงแล้วจริงได้อะไรได้จริงถูกปะได้จริงแปลว่าตัวนี้สมบูรณ์กับจริงเขียนอย่างนี้ไปก่อนนะ พยายามแบบ เขียนออกมาก่อนว่าเฮ้ยสุดท้ายอะที่เราหามาได้จริงหรือเท็จอย่าเพิ่งไปถูกหรือผิดหรือกากบาทหรืออะไรมันจะงงได้มันจะงงง่ายๆนะครับบางทีมันจะทำให้เราสับสนบางทีเขาก็ถามเป็นจริงบ้างบางทีหาค่าความจริงเป็นเท็จบางคนไปอ่านตัวนี้เป็นจริงจริงปุ๊บจริงปุ๊บตอบปั๊บผิดปุ๊บเลยนะอ่านดีๆค่อยๆตั้งสติเนาะ ทำไปทีละช้อยค่อยๆทำช้าๆนะคิดให้รอบคอบนะข้ออย่างนี้ไม่ควรจะพลาดเนาะไม่ควรจะพลาดนี่บางคนไปดูจริงตัวนี้ได้จริงปุ๊บตอบเลยเขาไม่ใช่ถามจริงนะถูกปะเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นอะไรเป็นเท็จนะเขาถามหาเท็จนะนี่ตอนนี้เขาให้เราหาอะไรเขาให้เราหาที่เป็น F นะใช่ปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดูดีๆละเอียดหน่อยละเอียดละเอียดละเอียดละออกับตรงนี้กันนิดหนึ่งบางคนทำได้แล้วมาพลาดตรงเนี้ยโอ้ออกมาก็ yes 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 ง่ายจังเลยข้อสอบเป็นไงเรียบร้อยเลยถ้าอย่างเงี้ยเสียดายกว่าทำไม่ได้อีกนะถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะหาตัวที่เป็นเท็จดังนั้นข้อแรกอาจจะติ๊กไว้แล้วว่าตกรอบไปก็ได้นะถ้าใครดูแล้วโอ้ดูดีๆแล้วตัวนี้จริงนี่หว่าเขาถามหาเท็จงั้นข้อแรกก็เป็นไงตกรอบไป ไปดูข้อ2บ้าง ข้อ2เขาบอกว่า P เป็นจริงโหจบแล้วข้อ2ใช่ปะ P ของเราเป็นอะไร P ของเราเป็นจริงไงถูกไหมเนี่ยตัวนี้เป็นจริงอ่ะ จริงเนี่ยจะไปหรือกับอะไรก็ช่างนะคำว่าอะไรก็ช่างก็คือตัวนี้มันจะซับซ้อนแค่ไหนก็ช่างที่ใช้คำว่าหรือกับสี่เหลี่ยมเลยคือสี่เหลี่ยมของเราจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็น P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ R อาจจะซับซ้อนอะไรขนาดไหนช่างมันเลยพี่ไม่สนใจแล้วถูกปะถ้ายังไงมันมีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งที่จริงอ่ะเนี่ยตัวนี้มันเป็นจริงแล้วจริงจะไปหรือกับอะไรก็เป็นจริงทั้งนั้นเลยถูกปะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราไม่ไปดูตัวข้างหลังแล้วยังไงก็ลงท้ายจริงนะ เพราะฉะนั้นจริงหรือกับอะไรก็ช่างเนี่ยจริงจะไปหรือกับคำว่าอะไรก็ช่างอาจจะเป็นประพจน์ที่มันซับซ้อนก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวนะมันอาจจะเป็นก้อนๆเลยอะนึกออกไหมอาจจะเป็นก้อนๆอะไรสักอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีจริงตัวไหนตัวหนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยนะเกมเลยนะ ไม่ต้องทำต่อแล้วไม่ต้องไปนั่งหา QR ต่อละ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจริงตกรอบไปเพราะเรากำลังควานหาตัว F นะถูกไหม เสร็จแล้วไปดูตัวนี้บ้างตัวนี้ P แล้ว Q P แล้ว Q P เป็นอะไร P เป็นจริงใช่ไหม Q เป็นจริงใช่ไหม ถ้าแล้วกันอ่ะจริง แล้วจริงถ้าจริงแล้วจริงได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นจริงทรงเดิมอีกแล้วมีจริงตัวหนึ่งแล้วไปหรือกับอะไรไม่ต้องไปดู R แล้วถูกปะแต่ว่าข้อนี้จริงเลยนะข้อนี้จริงแล้วนะ เกมแล้วเนี่ย เกมเอ็นไม่ใช่เกมสตาร์เนาะไม่ใช่เกมสตาร์แต่เพลงกำลังดัง จบแล้วนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริงตกรอบไปนะ ไปดูข้อ 4 <coughs> ข้อ 4ลงท้ายด้วย ถ้าแล้ว R นะไปดูแต่ไปดูตัวหน้าก่อน P หรือ Q โอ้ P หรือ Q จริงอีกแล้วอ่ะมันคือก้อนเดิมของเราเลยอ่ะถูกปะP ก็คือจริง Q ก็คือจริงนะดังนั้นจริงหรือกับจริงได้อะไรได้จริงไงถูกปะ แล้วไปแล้วกับอะไรแล้วกับ R R ของเราเป็นอะไร R ของเราเป็นเท็จนี่ใส่เข้าไปโอ้จบแล้วนะแปลว่าตัวนี้ได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นเท็จถูกปะเพราะฉะนั้นตอบข้อ 4นี่แหละนะตอบข้อ 4ไปก่อนเลยนะ แต่ถ้าในห้องสอบชัวร์น้องเอาชัวร์น้อง make sure มีเวลาทำจริงๆไปเช็คข้อ 5อีกสักข้อหนึ่งนะอย่างเงี้ยมันทำจริงๆแป๊บเดียวเผื่อว่าเราดูผิดไงถูกไหมเผื่อว่าสมมติทำไปทำมาข้อ 5ก็ถูกอย่างเงี้ยเราจะได้กลับไปเช็คอีกทีว่าข้อ 4เมื่อกี้ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นึกออกไหมไม่งั้นระวังระวังพลาดนะถ้าจะตอบเลยก็ต้องแม่นจริงๆนะต้องมั่นใจว่าตัวเองแม่นจริงๆเนาะแต่ถ้าไม่ชัวร์หรือพอเหลือเวลาเปิดไปข้ออื่นแล้วเจอโต๊ะทำต่อไม่ได้แล้วกลับมาดูนิดนึงกลับมาไล่ไล่ให้ครบทุก choice เนาะ เพราะฉะนั้น P แล้ว Q P แล้ว Q ตัวนี้ได้จริงเลยถูกป่ะถ้าจริงแล้วจริงเนี่ยได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นจริงแล้วโอ้จริงไปหรือกับอะไรก็ช่างไม่สนใจละออกมาเป็นอะไรเลยออกมาเป็นจริงเลยถูกป่ะ ใช่ไหมถ้าจริง จะหรือกับอะไรก็ช่างนะจะไปหรือกับอะไรก็ตามเนี่ยยังไงก็ออกมาเป็นจริงแล้วเพราะฉะนั้นจบตัวนี้ได้ยังไงก็ออกมาเป็นจริงนะไม่ต้องไปดู Q กับ R เลย ผิดไปเพราะฉะนั้นแปลว่าที่เราทำมาก็น่าจะถูกต้องแล้วนะก็คือตอบข้อ 4เพราะว่าเป็นข้อเดียวที่ออกมาเป็นเท็จนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านไป